ดูไลฟ์สดไปด้วย เขาจะแอบเอฟ ในกล่องดำสองกล่องนั่นคือ นู่น นู่น กล่องเบ็ดทั้งนั้นเลยนะ ที่ยังไม่แกะก็มีสองกล่อง ข้างในนู่น
เฮ้ย
นี่ นู่น
จะดึงมาหาพ่อมึงเหรอ
ม้วนจัดการพ่อมึงดิเนี่ย จะทิ่มตากูเลยเนี่ย ป้า โอ้โห ทำคนเดียวไม่ต้องมาอะไรคนอื่นเขาหรอก เอาทิ่มตาแล้ว
พอแล้ว
แล้วดีมาแล้วไม่เท่าไหร่นะทุกคน ฉันเป็นคนที่เกลียดกลิ่นเหยื่ออะไรนะ อาหารปลา เอ้ย ไม่ใช่ เหยื่อตกปลา ไอ้ที่ปั้นเป็นก้อนๆ อ่ะ มันเหม็นมาก แล้วเขาก็บางทีแอบเอามาไว้ในห้อง เอามาไว้ทำไมในห้อง เหม็น ฮะ เอามาไว้ทำไมในห้อง ฮะพ่อ เอาเข้ามาไว้ทำไมในห้องอะ เหยื่อเธออะ มันเหม็น